สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านครับมาพบกับกระผมอีกหนึ่งคลิปนะครับ งวดวันที่สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ สูตรนี้สามตัว ชุดเดียวเท่านั้น น่าลุ้นนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ ก็ใกล้วันเข้ามาทุกขณะแล้วนะครับคุณครับที่เราจะต้องมา ชี้ขาดกันอีกแล้วนะครับ ก็ เรียกว่าไม่ลดละความพยายามนะครับ ก่อนชม สูตรนี้มาสามตัวชุดเดียวโปรดได้มาฟังคำเตือนกันนะครับ ข้อมูลในคลิปนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นเองนะครับ อ่านะครับเราก็ต่อจากชุดที่แล้วนะครับที่ได้สองตัวนะครับเลขรวมกันจำนวนไม่ต่ำกว่า สี่ห้า สูตรนะครับคุณครับ สำหรับในคลิปนี้เราจะเพิ่มเป็นสามตัวนะครับคุณครับก็เริ่มจากงวดแรกก็ใช้ในระยะเพียงแค่นี้นะครับคุณครับ เราวิ่งที่หนึ่งนะครับในสูตรแรกในเราวิ่งที่หนึ่งนะครับหนึ่งก็มาในตัวนี้นะครับเป็นหลักร้อยอ่านะครับหนึ่งนะครับเอาตัวนี้วงเท่าไหร่นะครับหนึ่งมาหลักร้อยสูตรที่สองนะครับสี่ อ่านะครับสี่ สี่ก็มาในหลักสิบนะครับในหลักสิบนะครับก็หลักสิบคือตัวนี้นะครับอ่านะครับแล้วก็มาดูตัวสุดท้ายในสูตรที่สามนะครับก็ได้ห้านะครับมันก็ออกไปครบหมดนะครับก็คือได้ที่หนึ่ง สี่ ห้าแล้วก็ยังแถมตัวนี้ด้วยนะครับเลขก็ออกไปนะครับ หนึ่ง สี่ ห้า อ่าอย่างนี้เลยนะครับ อ่าแล้วงวดถัดมานะครับ สอง สองวิ่งนะครับก็สูตรตัวนี้นะครับตัวเดียวกันนี่แหละครับสองก็มาหลักร้อยเห็นไหมครับสองมันมาหลักร้อย มาสูตรที่สองเราได้ห้า ห้าเป็นหลักสิบอ่านะครับคุณครับ แล้วก็มาสูตรที่สาม ก็ได้ห้าอีกนะครับอ่า สูตรที่สี่ ไม่ได้สองนะครับได้ห้าก็เท่ากับเราได้สอง ตัวเดียวนะครับแต่เลขเขาออกสอง สองตัวนะครับก็คือออกไปที่สอง ห้า สอง แบบนี้เลยนะครับอ่านะครับนี่เราเอาใช้แค่ สี่สูตรเท่านั้นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ที่จริงหกสูตรเลยนะครับในคลิปที่แล้วถ้าลองเปิดย้อนดูนะครับมันเป็นเลขวิ่งเก้ากับหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแต่ตัวนี้เราจะมาเพิ่มเป็นตัวที่สามนะครับหากตัวที่สามก็ยังอยู่นะครับ ก็ลองอใช้วิจารณญาณนะครับคุณครับสูตร แล้วมาในตัวนี้นะครับเนี่ยห้าแทนที่นะครับห้าจะอยู่ในหลักร้อยใช่ไหมครับงวดที่แล้วอาจารย์ให้ความสัตย์จริงนะครับคุณครับ <laughs> เราไปเอาห้าแปดเก้านะครับคุณครับมันก็ ออกที่ แปดเก้าห้านะครับตัวที่สองนี่เราได้เก้าใช่ไหมครับเนี่ยมันกลับนะครับเอาเก้าขึ้นไปหาห้านะแปดตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ย มาอยู่หลักร้อย ไม่น่านะครับคุณครับเลขแล้วก็มาตัวสุดท้ายเราก็ได้ห้าตองห้าตัวเดิมนะครับอันนี้คือเลขร้อยเฉยๆนะครับมันออกไปที่อะไรครับแปด เก้า ห้า อ่านี่นะครับบางสูตรนะครับเราจะไปบิดยังไงมันก็ไม่ได้นะครับเพราะก็ทำหน้าที่แบบนี้เองนะครับเว้นแต่เลขเราอะนะครับมันออกมามันควรจะออกที่ห้าแปดเก้านะครับตามใบเล็กของเรานะครับแต่แล้วนะครับมันก็ไม่ได้ออกอย่างนั้นนะครับมันก็ออกไปในเลข ที่คุณคุณได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับมันก็ออกไปแผงๆแบบนี้นะครับคุณครับมันออกไปที่ห้าเก้าของเขานะครับแล้วเอาแปดเก้าตัวนี้ นะครับงวดนี้นะครับ เรามาลุ้นกันดูนะครับสำหรับวันที่ สองปีใหม่นะครับวันที่สองแล้วนะครับงวดนี้เขา เอาออกวันที่สองนะครับก็ขอให้มีสองกันแล้วกันครับคุณครับ <laughs> เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ได้ตัวไหนนะครับ ตัวนี้เราร้อยกันนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับเนี่ยได้เก้าได้เจ็ดได้เจ็ดนะครับแล้วก็มาอย่างนี้เราใช้โค้ดห้าตัวนี้เราวางห้าไว้ก่อนเลยนะครับวางห้าไว้นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ เราได้อะไรครับเก้า สี่ เจ็ดนะครับ คุณครับเราได้หนึ่งนะครับได้หนึ่งกับสาม เนี่ยนะครับเราได้สี่นะครับสี่ก็คือตัวศูนย์เนี่ยนะครับวันนี้เราวิ่งเก้านะครับเก้าตัวนี้จะมาไหมนะครับเมื่อเราได้เก้านะครับจะมาในหลักร้อยแบบนี้จริงหรือไม่นะครับหรือจะไปอยู่ในหลักสิบอะไรก็ ก็ลองลองพิจารณาดูนะครับหรือจะ หยุดเดินก็ไม่ทราบหรอกนะครับแล้วก็มาดูสูตรที่สองนะครับสูตรที่สองนี่เราใช้ร้อยเอาตัวเดียวเลยนะครับนี่ก็เลขท้ายแล้วก็เลขล่างนะครับเนี่ยเอามาบวกร้อยกันนะครับได้เจ็ดกับศูนย์นะครับแล้วก็ได้สี่นะครับเราได้สี่กับเจ็ดนะครับได้หนึ่งอ่านะครับมันก็วิ่งมานะครับอ่าเก้าหาหนึ่งนะครับแล้วก็มาสูตรตัวนี้นะครับอ่าสูตรตัวนี้อ่านี่เราใช้อะไรครับสองห้าสองงวดนี้เดี๋ยวปากกาสีน้ำเงินดีกว่าครับมันจะได้เหมือนกันนะครับ อ่าก็คือต้องใช้ตัวนี้นะครับ เก้า ห้าอ่าขออภัยนะครับเราต้องเขียนเต็มของเขานะครับมันต้องแปดเก้าห้านะครับอย่างตัวนี้เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยนะครับสองห้าสองเห็นไหมครับแล้วก็เลขท้ายก็คือสองสองใช่ไหมครับเราก็เอาเลขท้ายมาเลยนะครับห้าสอง ห้าสองนะครับเราบวกห้าสองนี่อย่างนี้นี่นะครับบวกกันได้สี่ใช่ไหมครับตัวนี้เราได้เจ็ด แล้วก็ได้อะไรครับสองกับหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ได้สาม เราได้สี่กับสามนะครับทีนี้เราได้เจ็ดนะครับเจ็ด เจ็ดก็คือสี่ตัวนี้เห็นไหมครับหนึ่งกับสามทีนี้เราก็ใช้สี่หมดใช่ไหมครับสี่ สี่ สี่มาวางนะครับก็เอาสี่มาวางเราก็ได้หนึ่งอ่านะครับมันก็ชนกับตัวบนนี่นะครับมันจะมาไหมนะครับคุณครับสูตรบางสูตรนี่นะครับแล้วก็มาดูตัวชี้ขาดของเรานะครับนี่ก็คือเลขร้อยเฉยๆนะครับเนี่ยแปดเก้าห้าใช่ไหมครับนี่สองห้าสองนะครับหนึ่งสี่ห้า เจ็ดนะครับตัวหน้า ตัวหลังนี่สี่นะครับสิบสี่นะครับเราได้หนึ่งแล้วก็สอง อ่านี่นะครับคุณครับมันเป็นเลขชุดเดียวนะครับอ่าตามโลโก้ของเราเลยนะครับเราไม่มีตัวอื่นนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับมันเป็นสูตรสามตัวชุดเดียวนะครับมันเป็นแบบนี้เลยนะครับอ่านะครับ อ่า ยังไงครับคุณครับ <laughs> มันจะหนึ่งสองหรือหรือไม่นะครับหรือยังไงนะครับเออมันจะเก้าหนึ่งสองหรือสองหนึ่งเก้าอะไรหรือเปล่านะครับยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวเราก็เอาสูตรนี้มาบังคับอีกสูตรหนึ่งนะครับให้เห็นกันแบบง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เราเอาเลขล่างกับเลขบนมาบวกกันแล้วนะครับทีนี้เราจะได้ตัวไหนนะครับก็เอาตัวนี้นะครับมายกยอดมาเลยนะครับยกยอดมาในสูตรนี้นะครับอ่าสูตรนี้ก็คือเป็นสูตรอ่าที่เราเพิ่มอีกชุดหนึ่งนะครับที่ยังหายไปขาดไปอีกตัวหนึ่งนะครับว่าเลขมันมาด้วยกันยังไงนะครับอ่านี่เราร้อยไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยอย่างนี้เราได้หนึ่งใช่ไหมครับอ่าหนึ่งหนึ่งมากับอะไรนะครับ สอง สาม สี่อ่านี่นะครับหนึ่งมากับสี่นะครับหนึ่งมากับสี่แล้วก็ดูงวดถัดมานะครับ สองมากับอะไรนะครับสอง สาม สี่ ห้าเนี่ยครับคุณครับเนี่ยสองมันมากับห้านะครับมันก็ออกสอง ห้าตัวนี้ใช่ไหมครับเนี่ยหนึ่ง สี่มันก็ออกตัวนี้แต่ตัวเลยเขาก็คือห้าอย่างเงี้ยนะครับบางทีมันเกาะกลุ่มกันอย่างเงี้ยนะครับงวดที่แล้วก็ออกสองตัวหกตัวนี้ไม่มีนะครับอ่าออกตัวนี้นะครับเนี่ยออกที่อ่าสองห้าสองนะครับแล้วก็มาดูสองห้าสองเรามาตั้งเราได้อะไรครับเราได้ห้า ห้ามากับอะไรครับหก เจ็ด แปดเนี่ยคุณครับห้ามากับแปดนะครับแล้วเขาก็แถมเก้าตัวนี้ด้วยกันนะครับเนี่ยมันก็ออกไปครบหมดเลยเห็นไหมครับเนี่ยแปด เก้า ห้า คุณครับสูตรนี่นะครับบางครั้งเนี่ยโอ้นะครับเราแม่นะครับแล้วดูงวดนี้นะครับ เราได้เก้านะครับวันที่สองนะครับเก้าตัวเดิมนะครับจะอยู่ไหมนะครับอย่างสูตรบางสูตรนะครับที่เอาไปหลายสูตรสูตรนี้ก็เก้ามากับอะไรครับศูนย์ หนึ่ง สองเนี่ยคุณครับมันขึ้นมาตัวบนนี่นะครับหนึ่งเราวิ่งนะครับมันจะออกอย่างนี้หรือไม่นะครับเพราะเราทำได้อย่างนี้นะครับในสูตรตัวเมื่อสักครู่นะครับหรือมันจะเป็นสามอ่านะครับท่านก็จัดเอาไปหน่อยนะครับถ้าเกิดสองเรามันไหลไปเป็นสามอะไรอย่างนี้นะครับแต่เราต้องมั่นใจนะครับมั่นใจตัวของเราเองนะครับก็คือเลขตัวเดียวเลยนะครับ เก้า หนึ่ง สอง อ่านะครับมันครบหลักของเขาอย่างนี้นะครับหรือจะเป็นสอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้าอะไรก็แล้วแต่นะครับอ่านะครับเพราะเลขของเรานะครับคุณคุณครับงวดที่แล้วมันเก้าห้านะครับมันอ่าตัวนี้เราได้ห้าเก้างวดนี้มันมีหนึ่งสองเห็นไหมครับอ่าหนึ่งสองแล้วก็หนึ่งเก้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็ <laughs> งวดที่แล้วอยู่ด้วยกันนะครับแปดเก้ากับห้าเก้างวดนี้หนึ่งสองอยู่นี่นะครับหนึ่งเก้าอยู่นี่ อ่านะครับ อีกสูตรหนึ่งที่เราได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดเนี่ยโอ้โหคุณครับมันมันเวียนหัวจริงๆนะครับ ไม่ทราบนะครับว่าเราจะเอาสูตรมาผสมกันถูกหรือไม่หรือมันจะเป็นยังไงอีกนะครับสำหรับงวดวันที่เอ่อนะครับสองมกราคมนะครับสองห้าหกเก้านี่นะอ่านะครับ ก็ปีใหม่แล้วนะครับคุณครับก็ขอให้คุณคุณลองเอ่อโชคดีนะครับกับสูตรตัวนี้นะครับลองลองบิดเอานะครับคุณครับจะเป็นเก้าหนึ่งสองตามที่เราคิดหรือจะเป็นสองเก้าหนึ่งอะไรนะครับก็ลองลองนะครับคุณครับมันแล้วแต่เพราะสูตรใบเล็กของเรามันได้เก้าหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยนะครับมันหนึ่งเก้ามันกลับนะครับมันก็หรือจะออกหนึ่งเก้าตรงๆก็ไม่ทราบนะครับ ก็นะครับสำหรับงวดงวดนะครับ สอง อ่ามคนะครับ หก เก้า นะครับเป็นสูตรนะครับที่มันจะน่าลุ้นเหมือนกับโลโก้ที่เขียนหรือเปล่ายังไงนะครับคุณครับก็โปรดได้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกันนะครับก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับถ้าหากมันไหลมาสามนะครับอย่างเช่นเขาออกตัวนี้แจกให้ไปแล้วนะครับเก้าสองสามนะครับถ้าหนึ่งไม่มาอะไรอย่างนี้นะครับระหว่างหนึ่งกับสามเนี่ยเขาชิงกันมาอยู่นะครับแต่หนึ่งเมื่อเราถอดออกมาแล้วมันสองสูตรสามสูตรเห็นไหมครับเนี่ยตัวนี้เราได้หนึ่งตัวนี้เราก็ได้หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับคุณครับ มันแหมนะครับมันก็จริงๆนะครับคุณครับสูตรหวยเมื่อเวลาออกแล้วนะครับเราก็จึงจะสว่างเลยนะครับเน้นนะครับในเรื่องเลขล่างนะครับคุณครับงวดนั้นเห็นไหมครับเนี่ยสามเจ็ดก็ออกสามเจ็ดนะครับแปดเจ็ดก็ออกแปดเจ็ดนะครับก็แบบนี้เลยนะครับเนี่ยออกตัวนี้ก่อนอ่าออกตัวนี้ก่อนแล้วก็มาออกตัวนี้หลังนะครับพยายามจะเน้นพยายามใจนั่นนะครับงวดนี้นะครับมันห้าแปดหรือห้าเจ็ดนะครับมันมีอยู่สองตัวนะครับอ่าพรุ่งนี้ก็จะต้องมานะครับเอาเลขล่างโดยตรงแล้วนะครับคุณครับยังไงก็นะครับได้โปรดใช้วิจารณญาณในการชมนะครับเพราะสูตรนี้เป็นสูตรบนนะครับสามตัวชุดเดียวที่เราทำได้ก็แบบนี้เลยนะครับก็ขอให้นะครับ สูตรนี้นะครับยังเป็นสูตรที่ยังต้องเดินต่อเถอะเจ้าประคุณนะครับเพื่อท่านจะได้มีโชคกันนะครับคุณครับ เราขาดไปตั้งสองสูตรนะครับอันนี้จริงมันได้เก้า เก้า หนึ่ง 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 หนึ่งหมดเลยนะครับแต่บังเอิญตัวนี้เราได้สองนะครับมันก็น่านะครับตองห้าเขายังออกเลยนะครับห้าแล้วห้าอีกห้าแล้วห้าอีกงวดนี้สองก็ขอให้เขามาแบบนี้ด้วยนะครับ โชคดีนะครับคุณคุณครับสวัสดีครับ